Yo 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 ไอ yo what's up เพื่อนยากวันนี้ผมดีไอนะ และนี่เพื่อนผม ไอคุงเสียห้าตัวละครผมเองยะฮูเนี่ย เดี๋ยววันเนี้ยเราจะพาพวกนายทุกคนไปทำหน้า Super Happy Happy Face ปลอมกันนะ อย่าลืมเลยกดไลค์ กด Subscribe เออ คูก้าสโตร์บริการเติม Robux ถูกๆ Robux แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกลัวบิน เติมไว เติมได้ เติมดี เติมไม่ถึงปี เดี๋ยว Robux ก็เข้า อีกทั้งรับกด game pass ใน map ต่างๆ ตัวอย่างเช่น Blox Fruits King Legacy Anime Fighter หรือว่า map อื่นๆ อีกมากมายเลย ร้านนี้ทักปุ๊บ ตอบปั๊บ ทักปั๊บ ตอบปุ๊บ เครดิตแน่น ๆ เพราะว่า <laughs> อย่างที่รู้กันครับ ร้านเพื่อนผมเอง เอาล่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจเติม Robux ไปลุยกันเลยครับผมคูก้าสโตร์พร้อมดูคลิปกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยอะเฮือ I have ซี พี ยู คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have ซี พี ยู สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชนวินแล้วก็ Channel อีกแล้วนะครับผมคุณผู้ชม ในวันนี้นะครับผม โอ้โห กินน้ำก่อนดีกว่า ในวันนี้นะครับผมผมเนี่ยจะพาทุกคนมาทำหน้า Super Happy Happy Face ปลอมกันนะครับ ผมบอกเลยว่าหน้านี้เนี่ยจริงๆมันทำปลอมได้นะครับ แล้วก็ราคามันค่อนข้างแพงหมายถึงว่าราคา original เนี่ยมันค่อนข้างแพงนะครับ แต่ว่า Fakeitem เนี่ยราคาไม่แพงเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกคนมาทำกันนะครับว่ามันจะทำกันยังไง แล้วมันจะทำอีท่าไหนมันถึงจะกลายเป็นหน้า Super Super Happy Face นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เรามีคำตอบให้ครับผมก่อนอื่นนะครับผมคุณผู้ชมผมขอเลยนะครับผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ที่สำคัญเลยครับหนึ่ง Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะ เวลาผมแจก Robux คุณจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมติดตามข่าวสารเนี่ยที่ Winrocker Community เลยนะครับ เพราะว่าผมโพสต์บอกทุกอย่างในนั้นเลยนะครับผมคลิปใหม่นะครับลงทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอนห้าโมงครับแล้วก็ไลฟ์สดทุกๆวันอังคารกับวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มเวลาผมไลฟ์แจก Robux เนี่ยคุณไม่ได้เข้ามาคุณอดนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยล่ะเอาละครับคุณผู้ชมพร้อมกันไหมครับกับการทำหน้า Super Happy Happy Face ปลอมกันนะครับผมไปลุยกันเลย let's go เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เข้ามาที่หน้าเว็บของ Roblox แล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมจะต้องพิมพ์คำว่า WKC แล้ว search เป็นกลุ่มนะครับผมภายในกลุ่มนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้เข้ากลุ่ม Winrocker Family สองหมื่นเก้าพัน คนอันนี้นะครับเวลาผมแจก Robux คุณอดนะครับผมนี่คุณจะต้องเข้ากลุ่มนี้ไว้นะครับแล้วก็จะมีส่วนของ Store นะครับก็มีเสื้อของผมที่ทำออกมาขายเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับใครที่มี Robux เหลือมาอุดหนุนผมเนี่ยผมขอบคุณมากๆเลยนะครับเออเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมเข้ากลุ่ม Winrocker Family WKC กันไว้นะครับเวลาผมทำนู่นทำนี่เนี่ยคุณจะได้ไม่พลาดนะครับเข้ากลุ่มนี้ไว้นะ แล้วก็อุดหนุนเสื้อได้ครับเริ่มต้นที่เพียงสอง Robux เท่านั้นครับเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าผมจะใช้อะไรบ้างนะครับในการทำหน้า Super Happy Happy Face ปลอมกันนะครับนี่คุณผู้ชมหน้า Super Super Happy Face เนี่ยมันราคา หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลยนะคุณผู้ชมแม่งโคตรแพงแต่วันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่างบที่ผมจะจัดให้คุณเนี่ยมันถูกมากมันถูกมากๆเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับว่าเราจะต้องใช้อะไรกันบ้างนะครับอย่างที่หนึ่งเลยครับคุณผู้ชมนั่นก็คือหน้าตานี้เลยครับ Anime Surprise นะครับผม Anime Surprise เนี่ยจะราคาเจ็ดสิบ Robux นะครับเราซื้อไปก่อนเลยมาเดี๋ยวผมซื้อให้นะครับนี่ผมซื้อให้ตัวเองนะครับหลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมผมจะใส่ให้น้องผมก่อนเลยนะครับนั่นก็คือตัวผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน character เป็นเป็นตัวนี้อ่ะจะได้ดูง่ายๆเอาหูเอาหูเอาเอาหูออกแล้วก็ใส่หน้าตาอันนี้ไปนะครับเอานี้ออกด้วยอ่ะมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมคุณผู้ชมได้หน้าตาแบบนี้มาแล้วเห็นไหมปากมันจะเหมือน Super Happy Face แล้วใช่ไหมอ่ะอย่างต่อไปที่เราจะต้องใช้นะครับผมนั่นก็คือ Cute Bunny Filter ครับผมคุณสามารถ search คำนี้ได้เลยนะครับหรือว่าผมจะทิ้งลิงก์ของทั้งหมดที่คุณจะต้องใช้ในหน้านี้นะครับอยู่ใต้ description download ด้านล่างเลยนะครับมันจะมีสองสีนะครับคุณผู้ชมจะเป็นทั้งสีขาวนะอันนึงแล้วก็สีดำอันนึงนะครับคุณก็สามารถเอาไปเลือกได้เลยนะครับว่าคุณจะใช้แบบแต่งตัวกับอะไรนะครับในส่วนนี้เนี่ยผมขอเลือกเป็นสีขาวแล้วกันนะครับซื้อไปเลยห้าสิบ Robux นะเพราะว่าเราจะไม่ได้ต้องการหูนะครับเราจะไม่ได้ต้องการหูกระต่ายนะครับแต่เราต้องการไอ้ตรงเนี่ยไอ้ตรงส่วนหน้าตรงนี้นะครับผมเห็นไหมเริ่มเหมือนแล้วใช่ไหมเริ่มเหมือนแล้วอ่า อย่างต่อไปครับคุณผู้ชมที่คุณจะต้องทำเลยครับนั่นก็คือแต่งตัวยังไงให้มันไม่เห็นเออนั่นดิทำยังไงใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมสมมุติก่อนนะครับว่าผมจะแต่งเป็นผู้หญิงละกันอ่าเดี๋ยวผมใส่ทรงผมทรงนี้นะครับอ่ะผมใส่ทรงผมทรงนี้แล้วก็คุณจะต้องไปหาหมวกอะไรของคุณสักอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้มันปิดส่วนหูกระต่ายคุณจะปิดหรือว่าคุณจะไม่ปิดอันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับผมยกตัวอย่างมาให้อย่างหนึ่งก็คือ bunny อันนี้นะครับเวลาผมใส่เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเปิบเห็นไหมมันจะค่อนข้างปิดหน่อยๆนะครับคุณจะหาอะไรที่มันปิดทั้งหมดเลยก็ได้แล้วแต่คุณเหมือนกันนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้นะครับโอเคผมกดซื้อไปเลยนะครับนี่นะครับใส่ให้เลยอ่าผมใส่แล้วอย่างต่อไปที่คุณจะต้องมีนะครับผมในการแบบว่าปิดพวกนู้นพวกนี้อะไรอย่างนี้นะครับไปที่ Avatar Shop เลยครับเดี๋ยวผมจะหาแว่นสักอันหนึ่งนะครับหาแว่นปิดตานะหาแว่นปิดตาอันนี้ด้วยกันน่ารักน่ารักนะครับราคาถูกด้วยนี่ผมก็ใส่ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมมันจะมันก็จะปิดตาแล้วเห็นไหมมันก็จะปิดตาแล้วซื้อไปเลยอันนี้คุณจะใส่แว่นตาเป็นอะไรก็ได้นะครับคุณผู้ชมไม่จำเป็นจะต้องเป็นอันนี้เท่านั้นนะครับนี่เลยผมใส่แล้วใช่ไหมเอาซื้อแว่นตามาปุ๊บใส่แว่นตาไปทีเนี้ยเราจะเหลือตรงส่วนของปากใช่ไหมคุณผู้ชมเนี่ยเราจะเหลือส่วนตรงของปากอันนี้นะครับวิธีการเนี่ยคุณสามารถหาอะไรมาใส่ตรงปากก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองหาให้นะครับว่ามันจะใส่อะไรได้บ้างนะครับจริงๆมันหลายอย่างเลยนะเออจริงๆมันมีหลายอย่างมากเลย นี่เลยคุณผู้ชมอันเนี้ยได้เลยดูดูดูเห็นปะมันจะปิดตรงปากพอดีเป๊ะนี่ซื้อไปเลยแล้วเราก็เอาไปใส่กันเห็นไหมคุณผู้ชมมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เบิ่ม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 เอ้าโหลดช้าอีกแล้วนี่เห็นไหมคุณผู้ชมออกมาสวยเลยเห็นปะเนี่ยไม่บอกนึกว่า Super Happy Face เห็นปะดูดิโอ้โห เหมือนกันอย่างกับแกะนะครับเนี่ยก็คุณผู้ชมก็ลองแต่งได้ดูนะครับแต่คลิปนี้นะครับผมไม่ได้มาสอนแค่วิธีเดียวนะครับมีอีกวิธีนึงนะครับอาจจะใช้ Robux ค่อนข้างถูกกว่าด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกคนมาทำกันเดี๋ยวผมขอ save อันนี้ไว้ก่อนโอเคอย่างต่อไปนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอาทุกอย่างนะครับที่ผมใส่ไปเนี่ยออกก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวผมเอาออกให้หมดเลยโอเคผมเอาออกหมดแล้วนะครับสิ่งที่คุณสามารถใช้ได้นะครับผมนั่นก็คือหน้าตานี้ครับนี่คุณผู้ชมมันสามารถใช้หน้านี้ได้ด้วยนะครับนี่เลยราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ Robux นะอ่ะเดี๋ยวผมซื้อให้เลยนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ Robux ครับแล้วเราลองมาใส่ดูนะครับคุณผู้ชมอันนี้มันก็เป็นแบบเหมือนหน้า Super Happy Face ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะมีส่วนของข้างล่างใช่ไหมที่ไม่เหมือนนะครับมันจะเหมือนเฉพาะเอ้า what the fuck หน้ากูกลายเป็นสีขาวแต่เราจะต้องหาอะไรมาใส่หน้านะครับเห็นไหมมันก็จะปิดปากนะครับแล้วมันก็จะเหลือแค่ส่วนของตาอันนี้คือสำหรับคนที่แบบว่าอยากให้เห็นแค่ดวงตานะครับก็สามารถใช้แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือวิธีที่สองนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นแบบนี้ทาดานี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเห็นแค่เฉพาะตานะครับนี่ตาเหมือนกันนะครับผมทั้งสองอย่างแต่ผมชอบแบบแรกมากกว่านะครับผมว่ามันดูมีคลาสมากกว่านะครับเดี๋ยวผมลองใส่เสื้อให้มันแบบดูแบบว้าวๆหน่อยโอเคไหมเนี่ยถ้าคุณอยากมีหน้าต่างแบบนี้นะครับคุณบอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมมาทำคลิปสอนให้ได้นะครับมันสามารถปรับแบบปรับไซส์ตรงนี้ได้ดูว่าเราแต่งไปทั้งหมดเท่าไหร่ได้อะไรอย่างนี้เอาละไปดูใน map กันไปดูใน map กันมาดูใน map กันโอ้โห map ใครเนี่ยมันสวยจริงๆเลยคุณผู้ชมดูดิ map ใครเนี่ยมันสวยจริงๆเลยอย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับผมกดรอยคอยใจนะครับ map นี้เนี่ย very good very good เลยนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปของปลอมในวันนี้นะครับผมหน้า super super happy face นะครับผมนี่เลยครับเห็นไหมเหมือนไหมผมว่าเหมือนอยู่นะเว้ยดูดิแม่งโคตรเหมือนนะครับผมใครที่แบบว่าอยากหาของปลอมเนี่ยก็ติดตามช่องผมไว้นะครับเดี๋ยวผมจะลองอ่านคอมเมนต์ดูนะครับว่าแบบว่าคนอยากให้ทำของปลอมอะไรอะไรอย่างนี้นะครับบางอย่างทำได้บางอย่างทำไม่ได้บางอย่างแบบว่าพอแก้ขัดได้ผมก็จะลองทำดูนะครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันใครที่ทำมาแล้วนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างดูแล้วกันนะครับว่าชอบไม่ชอบนะครับผมหรืออะไรยังไงคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมผมรออ่านอยู่นะอาจจะตอบช้าหน่อยแต่อ่านไวแน่นอนนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์กดกระชนกระชแนลด้วยแล้วกันนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาผมแจก Robux คุณจะได้ไม่พลาดนะครับผมคลิปใหม่ลงทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอนห้าโมงเย็นครับแล้วก็ live stream วันอังคารกับวันพฤหัสนะครับผมเวลาหนึ่งทุ่มนะครับผมวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับรักทุกคนมากๆขอบคุณที่ติดตามนะครับ See you again yesterday อย่าลืมไปร้อนใน <laughs> เจอปืนครับผม <laughs> นี่คุณคุณนั่นแหละผมหมายถึงพวกคุณที่กำลังดูคลิปผมอยู่ตอนนี้ใน Roblox ผมขายแล้วนะมีเสื้อมากมายให้คุณได้เลือกสรรทั้งเสื้อบาสทีเชิ้ตเสื้อที่มีสองชั้นเสื้อสูทที่มีขายทั้งเซ็ตไม่ว่าจะเป็นทั้งเสื้อและกางเกงแล้วก็รองเท้าสุดเฟี้ยวที่เป็นสีแดงขาวมีลายเซ็นของผมอยู่ด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณอยากเฟี้ยวเดินไปแบบไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนมองแนะนำเลยครับ WinRocker Family search ในช่องค้นหาของ Roblox พิมพ์ว่า WinRocker Family ลิงก์อยู่ด้านล่างก็มีเช่นเดียวกันสามารถอุดหนุนของผมได้เลยนะครับเป็นการสนับสนุนโดยตรงเลยใครมี Robux เหลือมาซื้อด้วยนะขอบคุณมากครับ